พี่คะมีครีมตัวนี้ไหมคะ
ไหนคะ ไม่มีนะคะ
เอ้าไม่มีจริงๆหรอคะ
ไม่มีจริงๆค่ะ ลองไปดูร้านอื่นนะคะ
เอ้าไหนเพื่อนบอกว่ามาซื้อร้านนี้ไง เอ้านี่ไงไหนบอกว่าไม่มี พี่คะนี่ไงครีมที่หนูถามไหนบอกว่าไม่มี
อ้าว มีด้วยเหรอ สงสัยจะลืมค่ะ ของมันเยอะ
เป็นพนักงานยังไงหัดศึกษาสินค้าในร้านดูดีๆหน่อย
โอ้ย ของในร้านมีเป็นพันตัวใครจะไปจำได้หมด
งั้นเอาอันนี้อันนึงค่ะ
ถ้ามาคราวหน้าก็ถือซองเดิมมาด้วยนะคะ จะได้หยิบให้ถูก
แม่จะเซาอีหยัง ยี่ร้านค้าจะนี่ยี่ร้านค้า
แม่เก็บลงเลยโทรศัพท์นั่นห้างก็ห้างเอาขึ้นมาโชว์คนทำไมหนูอยากอายคน
แม่ขอโทษพอดียายโทรมาฝากซื้อปลาทูมะเหมี่ยวแป้งอันนี้ก็ใช้ดีนะลูก39 บาทเอง
ไม่หนูจะเอาแป้งรัน369เนี่ย
อุ้ยมันแพงลูกอันนี้แหละก็ใช้ดีเหมือนกัน
ไม่จะให้หนูใช้แป้งราคาถูกๆแบบนั้นน่ะหนูก็อายคนหมด
มะเหมี่ยวสีทาเล็บมันจะสีสวยๆลูก
ของหนูต้องเล็บเจลเท่านั้น
ลิป KA เขาลดราคาเหลือ19 บาทเอง
แม่อายเพื่อนจะไม่ให้หนูใช้ลิปแบบนี้ปากหนูห้าวหมดคิดเงินเลยค่ะ
ทั้งหมด 1,450 ค่ะ
ป๊าดมะเหมี่ยวเอาอะไรทำไมแพงจัง
แพงที่ไหนก็แค่พันกว่าเองมีแต่ของดีๆทั้งนั้น
ยายก็เลยจะไม่ได้ปลาทู
แม่หนูหิวข้าวอยากกินตำบักหุ่ง
ไปกลับบ้านเดี๋ยวแม่ตามให้กิน
ไม่หนูจะไปกินตำบักหุ่งอยู่ในห้างเท่านั้น
เฮ้ยสิมาได้หาอีหยังในเงิน50 บาทนี่สิไปซื้อปลาทูให้ยายเมื่อไปกินปิ้งซี่นี่เพื่อนพุ่นน่ะจะมาให้โซ่อีหยังพ่อแม่คือบ่ได้ให้โซ่
แม่ค้าขอเปลี่ยนลิปได้ไหมคะ
มันเป็นอะไรคะ
ซื้อไปแล้วแต่ว่าสีมันไม่สวยอะค่ะก็เลยจะมาเปลี่ยน
อันนี้ใช้ไปแล้วนี่คะ ถ้าใช้แล้วเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ลูกค้า
ใช้แค่ครั้งเดียวเองนะคะมันก็ไม่ได้เปื้อนอะไรมากมายนี่
ใช้ไปแล้วใครจะอยากซื้อต่อคะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่คะเรื่องแค่นี้ทำไมต้องคิดมาก
งั้นถ้าลูกค้าไม่คิดมากพี่ให้เปลี่ยนก็ได้ค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นตัวที่เป็นสินค้าทดลองนะคะ
ทำไม
ก็น้องบอกไม่คิดมากนี่คะ อันนี้ใช้แล้วก็เปลี่ยนกับตัวทดลองที่ลูกค้าคนอื่นลองแล้ว แฟร์ๆกันค่ะ
แต่อันนี้ใช้แค่ครั้งเดียวเองนะ
ไม่พอใจก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ ก็ใช้สีเดิมไป
ไม่เปลี่ยนก็ได้ตัวทดลองโดนใช้ไปกี่ครั้งแล้วเขาจะอยากใช้ต่อ พี่วันนี้หนูกลับ2 ทุ่มนะหนูต้องทำโอ
2 ทุ่มเลยเหรอ
ใช่งานเยอะเจ๊ให้ทำโอเดี๋ยวหนูกลับเองนะพี่ไม่ต้องมารับหนูไปก่อนนะพี่ตอนเย็นไม่ต้องมารับนะ
เอ๊ะแฟนมะเหมี่ยวนี่มาทำอะไรมะเหมี่ยวมะเหมี่ยวเห็นแฟนเธอน่ะไม่แอบอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะ
แฟนหนูจะมาทำไมพี่พรจำคนผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดจริงๆเนี่ยอยู่ตรงข้างเสาไฟอ่ะ
ไหน พี่ทีนมาทำอะไรตรงนี้
พี่ผ่านมาแถวนี้เลยแวะมาดู
มาดูอะไร
ดูว่าหนูทำงานอยู่หรือเปล่า
ทำไมต้องมาดูพี่ไม่เชื่อใจหนูเหรอ
เปล่า แค่เป็นห่วงเลยแวะมาดู
ถ้าพี่ไม่เชื่อใจหนูแบบนี้จะอยู่กันรอดได้ยังไงถ้าเป็นแบบนี้นะก็ต่างคนต่างอยู่เถอะหนูไม่ชอบ
เดี๋ยวไม่เอาฟังพี่ก่อน
พี่คะ หนูขอสแกนแล้วเอาเงินสดกับพี่ได้ไหมคะ
เอ้าทำไมล่ะคะ
หนูจะเอาไปหยอดตู้เติมเงินค่ะ
อ๋อ ได้ แล้วหนูจะสแกนเท่าไหร่ล่ะ
15 บาทค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่
นี่ค่ะ
ทำไมพี่ให้หนูแค่5 บาทล่ะคะ หนูสแกนตั้ง15 บาท
ก็พี่คิดค่าบริการ10 บาทเองคะ
พี่คะ แต่หนูมีเงินแค่15 บาท หนูต้องไปเติมเงินค่ะ
แล้วมันใช่เรื่องของพี่ไหมล่ะ
พี่เอามาให้หนูก่อนได้ไหมคะ15 บาท หนูไปเติมเงินเดี๋ยวหนูจะเอามาคืนให้ค่ะ
ก็ได้ แต่ต้องรีบเอามาคืนแล้วกัน
หนูมีถุงเท้าขายไหม
มีค่ะด้านหลังเลยนะคะ
อันนี้มันยาวหรือสั้นเนี่ย ไหนลองใส่ดูสิ ทำไมยาวขนาดนี้เนี่ย สีขาวด้วย เดี๋ยวเปื้อนง่ายไม่เอา มีแบบสั้นๆไหมเนี่ย เออ อันนี้น่าจะสั้น เออ แบบนี้แหละพอดี ไหนดูสิ มีลายอะไรมั่ง โอ๊ย มีแต่สีขาวๆ ใส่แป๊บเดียวก็เปื้อน จะไปดูร้านไหนอีกแล้วเนี่ย
ได้ไหมคะถุงเท้า
ยังไม่ถูกใจ เดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อน
เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามาลองใส่
พี่คะ ผิวหนูต้องใช้แป้งเบอร์ไหนคะ แนะนำหน่อยค่ะ
ลูกค้าผิวขาวเหลืองใช้เบอร์ 02 เลยค่ะ
แต่หนูว่า 02 มันจะดำเกินไปนะคะ หนูขอเอาเบอร์ 01 ดีกว่า
ไม่แนะนำนะคะ ลูกค้ามันจะทำให้ลูกค้าหน้าเทาได้นะ
โหพี่ หนูใช้แป้งหนูก็อยากขาวนะคะ 01 นี่แหละ พี่คะ หนูขอเปลี่ยนแป้ง
แป้งมีปัญหาเหรอคะ
มีปัญหามากค่ะ หนูทาแล้วหน้าหนูลอยมาก
เออ แต่ว่าอันนี้เปิดใช้แล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ
แต่ว่าพนักงานเป็นคนเลือกเบอร์นี้ให้หนูเองนะคะ ทางร้านก็ต้องรับผิดชอบค่ะ
เอ๊ะ พนักงานเราจะแนะนำแป้งผิดเบอร์ให้ลูกค้าขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ไม่รู้เลยค่ะ ยังไงพี่ก็ต้องเปลี่ยนเบอร์ให้หนู
ลูกค้าเป็นคนเลือกเบอร์ 01 เอง ไม่ใช่หรอคะ
เบอร์ 01 ก็ได้อยู่นะ จะได้ดูเบมไร
คิดเงินค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะ พี่ชมพู่อันนี้เท่าไหร่คะ
เฮ้ยบอกไม่รู้จักจดจักจำทำงานมากี่ปีแล้วเนี่ย หัดดูซะบ้างราคาสินค้าเนี่ยไม่ใช่มีแต่ถาม เอ้า 99 บาทเต็มใส่สมองแกด้วย
ค่ะ ทั้งหมด120ค่ะ
120อะไร อันนี้ก็99อันนี้ก็99อันนี้อีก อันนี้อีกมันจะ120ได้ยังไง
หนูน่าจะกดผิดขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูกดใหม่
แค่นี้กดเครื่องคิดเลขผิดแกกดผิดไปกี่คนแล้ว กดใหม่
สรุปมันเท่าไหร่คะ
มานี่จะกดเองลีลาชักช้าลูกค้ายืนรออยู่เนี่ย
งั้นไม่เอาแล้วนะคะ ทะเลาะกันให้จบก่อนเดี๋ยวไปซื้อใหม่
เห็นไหมลูกค้าไม่เอาเลยทำงานไม่ได้เรื่อง เจ๊พรสวัสดีค่ะ ที่ร้านเครื่องสำอางเข้าใหม่เยอะเลยนะคะ ไปดูได้นะคะ
ฉันไม่ใช้ของตลาด
พี่นิวสวัสดีค่ะ เมื่อกี้หนูเจอเจ๊พรร้านข้างๆเราด้วยนะพี่นิว
เจ๊พรน่ะเหรอ พี่ไม่เห็นแกนานแล้วนะ
หนูเห็นแกประจำแหละพี่นิว สวัสดีแกทีไรแกก็ทำเมินใส่ตลอด
ขนาดกับพี่อ่ะเขายังไม่เคยคุยด้วยเลย
รวยแต่นิสัยแบบนี้ก็อยู่คนเดียวไปเถอะ เจ๊พรสวัสดีค่ะ
เจ๊เธออยู่ไหน
อยู่ข้างในค่ะ
น้องนิวสวัสดีจ้า
เออ เจ๊พรสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เจ๊พรอยากได้เป็นสินค้าตัวไหนคะเดี๋ยวให้น้องแนะนำให้
เปล่าวันนี้มาเชิญไปงานแต่งงานลูกสาวลูกสาวพี่จะแต่งงานนะ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าไม่สะดวกไปก็ฝากซองไปก็ได้อย่าลืมใส่ซองให้มันคุ้มเหมือนกับที่เป็นเจ๊เจ้าของร้านนะ น้องอยู่นี่มีหมวกคลุมผมอาบน้ำไหม
อ๋อ อยู่ล็อกสุดท้ายเลยค่ะ
ล็อกสุดท้ายตรงไหนอะ อ๋อเห็นแล้ว อ๋อ10 บาทเองเหรอเอาอันนึง โอ๊ย ทำไมมันขาดอ่ะ มันก็ใส่ได้นะแต่ทำไมมันขาดอ่ะทำไมเอาของขาดมาขายให้ลูกค้าแม่ค้า เอาหมวกขาดมาขายเหรอมิน่าเหรอมันถึง10 บาท
อันนี้มันไม่ใช่หมวกค่ะลูกค้า มันเป็นกางเกงในกระดาษ
เอ้าก็ไม่ได้มีเขียนบอกนี่ว่าเป็นกางเกงในกระดาษ เอาคืนไปเอาเงินคืนมา
ลูกค้าแกะขนาดนี้แล้วทางร้านไม่รับคืนหรอกค่ะ
ก็มันเป็นความผิดของทางร้านตอนมาซื้อก็ไม่มีใครไปแนะนำแล้วป้ายก็ไม่มีเขียนบอกด้วย
ลูกค้าไม่รู้ก็ต้องมาถามสิคะ
ไม่เป็นไรแค่10 บาท
พี่คะ ลูกกิ้งใต้ตาตัวนี้มีแบบกล่องไหมคะ
เออแบบกล่องวางอยู่ข้างหลังอะค่ะ
หยิบให้หน่อยค่ะกล่องนึง
ได้ค่ะ
มองทำไมคะ
อ๋อ เปล่าค่ะ มันมีสูตรตาค้ำกับตาใสปิ๊งลูกค้ารับสูตรไหนคะ
เอามาทั้งสองสูตรเลยค่ะ อย่างละกล่อง
ค่ะ
คิดเงินเลยค่ะ
นี่ค่ะ
2 กล่อง 480 บาทค่ะ
มองทำไมคะ พี่ไม่เคยมีแฟนแล้วคุยกับแฟนดึกหรือไง
เคย ก็เคย20มาก่อนเนาะ ตาดำคล้ำเป็นแพนด้าแบบนี้มันเรื่องปกติ เอาไปใช้
เจ๊คะเมื่อวานใส่รองเท้าไปผิดค่ะก็เลยเอามาคืน
อุ้ยดีเลยค่ะ เจ๊เกือบได้รับผิดชอบแล้ว คนนั้นน่ะเขาไม่ยอม รู้ไหมว่ารองเท้าคู่นี้คู่ละเท่าไหร่
ไม่รู้นะว่าเท่าไหร่แต่ใส่แล้วเจ็บเท้ามากเลยอะเอาไป
รองเท้ายี่ห้อเนี้ยแพง เขาบอกคู่หนึ่ง3,700
แล้วรองเท้าฉันล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเจ๊โทรตามให้ ฮะ ทิ้งไปแล้วเหรอคะ เขาทิ้งไปแล้วค่ะ
ทิ้งได้ไงเจ๊ต้องรับผิดชอบนะ
ก็ได้ค่ะ คู่นั้นคงไม่เกิน40 บาทหรอกนะคะ งั้นเดี๋ยวเจ๊ให้100เลย
ได้ไงรองเท้าคู่นั้นฉันซื้อมาตั้งแพง
อ้าว แพงนี่เท่าไหร่คะ
ฉันให้เงินลูกไปซื้อคู่ละพัน ใช่ไหมแม่เหมียว
เออใช่ค่ะแม่
ฮะ คู่ละพัน เจ๊ต้องจ่ายจริงๆเหรอ
แม่ค้าเอาครีมสีชมพูกล่องนึง
ยี่ห้ออะไรคะ
ไม่รู้นะเพื่อนฝากซื้อบอกเป็นกล่องสีชมพู
สีชมพูมีตั้งหลายตัวนะคะ ลูกค้าต้องบอกยี่ห้อมาด้วยค่ะ
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แต่เพื่อนฝากซื้อ
สีชมพูมีเยอะมากเลยนะคะ ในร้านถ้าหยิบให้กลัวมันจะไม่ถูก
เป็นแม่ค้าภาษาอะไรจะไม่รู้ว่าลูกค้าอยากได้ครีมอะไร สีชมพูก็คือสีชมพู
ลูกค้าพอจะโทรหาเพื่อนให้เพื่อนส่งรูปมาให้ได้ไหมคะ
เพื่อนอยู่ต่างประเทศเวลานี้เขาก็หลับก็นอนกันโทรไปเขาก็ไม่รับหรอก
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะคะ
เธอเป็นแม่ค้าเธอต้องรู้สิครีมสีชมพูน่ะกล่องสีชมพู
งั้นลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะลูกค้าครีมกล่องสีชมพู นี่ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวหนูมาเอามาให้อีกนะคะ แป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะครีมกล่องสีชมพูลูกค้าจะเอาตัวไหนคะ
แล้วเธอคิดว่าตัวไหนล่ะ
หนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่ใช่คนใช้
ถ้าเลือกมาเลยบ้านฉันอยู่ไกลเสียเวลาขี่รถมาเนี่ย
งั้นลูกค้าก็เอาไปหมดนี่เลยค่ะ
งั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวฉันไปโทรถามเพื่อนก่อนแล้วค่อยมาซื้อใหม่
เอาอุตส่าห์หอบมาให้ดูตั้งเยอะนึกว่าจะเอาคิดตังค่ะ
ทั้งหมด 359 ค่ะ
แป๊บนึงนะคะลืมน้ำยาอาบน้ำกับทรีทเมนต์
คิดตังค่ะ
อ๋อ แป๊บนึงนะคะ ลูกค้าคะ อันนี้คิดเงินเลยไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
รวมเป็น 599 ค่ะ
อุ๊ยงบเหลืออยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
คิดให้พี่ก่อนได้ไหม
เออได้ค่ะ เดี๋ยวหนูคิดให้ก่อนค่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โทษทีนะคะ
อ๋อ คิดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ คิดเลยค่ะ
พี่คะ งั้นหนูขอคิดให้น้องเขาก่อนนะคะ พอดีหน้าจอมันยังค้างบิลนี้อยู่อะค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว
อ้ายอีปูอีปูอ้ายอ้าย
อ๋อนิ้วนิ้วจับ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  โอ
อ้ายอี้ปูได้ตัวใหญ่เลย
เอาใส่ข้องเลยเอาใส่ของเลย โอ้ได้เยอะเลยเดี๋ยวตอนเย็นพี่จะมาป่นอีปูให้กินอย่าลืมมาแบ่งไปกินนะ
จ้าทำแซ่บๆนะอ้าย
โอ้ยร้อนจังเลยเนี่ย มองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งนา
อ้ายบักหอยเชอรี่น้องอยากกินก้อยหอย
ขอโทษนะคะ โรงเรียนบ้านโนนหินแห่ไปทางไหนคะ ฉันชื่อมะเหมียว เป็นครูย้ายมาจากกรุงเทพค่ะ
ครูมะเมียว ให้ผมไปส่งก็ได้ครับ
อ้ายอ้ายอ้ายกลับมาก่อนไหนบอกจะไปจับอีปูไง นั่นอะไรซองสีม่วงๆมินเล่ไพรเมอร์ของเยคูนั่นแน่เลย
งัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดเนียวทำไมช่วงนี้หน้าใสอ่องต่องจังเลย สวยขึ้นนะเนี่ยไปทำอะไรมา
ครีมของยายครูเนี่ยดีจริงๆเลย
เอ๊ะเฮ้ยนี่ครีมอะไรซองสีม่วงมินเล่พายเมอร์ผิวเป๊ะ matte สนิท
เอาคืนมานะ
เอาจะไปไหน หยุดนะคนสวย ไม่ให้จับสิดีๆโหขนาดเหี่ยเต็มหน้าก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
นี่ไง เคล็ดลับความสวยของฉัน
เอ๊ะซองม่วงๆนี้คุ้นๆนะ6 เดือนแล้วนะที่คบกันมาผมมีความสุขมากเลยขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิตผม ผมรักครูมะเหมียวนะ
เราจะรักกันตลอดไป ฉันรักคุณนะคะ
นั่นค่ะคุณนายหนูเห็นครูมะเหมี่ยวนั่งอยู่กับผู้ชายตรงนั้นค่ะ
ผู้ชายอกอีเป็นจะแตก
ครูมะเหมี่ยวมาหาผู้ชายที่นี่ประจำค่ะ
มาเมียว
คุณแม่